มัใช่บูไม่มีมัใชีบูม Wirtschaft. ไม่มีมัใชีบูไ,ไม่มีไปซามมัใชีบูไม่มีเงินไปซามมัใชีบูไม่มีเงินไปซามมัใชีบูไม่มีเงินอัลลอฮฺมัใชีบู ไม่มีงานทำอโลมิชิบูไม่มีงานทำอโลมิชิบูไม่มีงานทำอีซามิชิบูไม่มีแฟนยีซามิชิบูไม่มีแฟนยีซามิชิบูไม่มีแฟน สนีม่ชิบูไม่มีภรรยาสนีม่ชิบูไม่มีภรรยาสนีม่ชิบูไม่มีภรรยาไม่มาไม่ชีบูไม่มีเมียไม่มาไม่ชีบูไม่มีเมียไม่มาไม่ชีบูไม่มีเมีย ไอ้มาชีบูไม่มีบ้านไอ้มาชีบูไม่มีบ้านไอ้มาชีบูไม่มีบ้านกูไปกามชีบูไ no ม <No so ่มีรถยนต์ส่วนตัวกูไปกามชีบูไม่มีรถยนต์ส่วนตัวกูไปกามชีบูไม่มีรถยนต์ ส่วนตัวมอเตอร์ไซค์เมชิบูไม่มีมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เมชีบูไม่มีมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เมชีบูไม่มีมอเตอร์ไซค์ตาจะมีเมชีบูไม่มีโลกตาจะมีเมชีบู ไม่มีโลกตาสมีมิชีบูไม่มีโลกและกายโฟมิชีบูไม่มีโทรศัพท์มือถือและกายโฟมิชีบูไม่มีโทรศัพท์มือถือและกายโฟมิมชีบูไม่มีโทรศัพท์มือถือโยมีตาจามิชีบูไม่มีโทรทัศน์ ย่มีแต่จาไม่ชีบูไม่มีโทรทัศน์ย่มีแต่จาไม่ชีบูไม่มีโทรทัศน์ทีวีไม่ชีบูไม่มีทีวีทีวีไม่ชีบูไม่มีทีวีทีวีไม่ชีบูไม่มีทีวี น an, ีอโกูมอนามามิชิบูไม่มีพี่น้องนีอโกูมอนามามิชิบูไม่มีพี่น้องนีอโกูมอนามามิชิบูไม่มีพี่น้องซวยมิวมิชิบูไม่มีญาติซวยมิวมิชิบูไม่มีญาติซวยมิวมิชิบู ไม่มีญาติยีแคตสิดามมชีบูไม่มีตู้เย็นยีแคตสิดาเมชีบูไม่มีตู้เย็นยีแค่สิดาเมชีบูไม่มีตู้เย็นปากามาชีบูไม่มีพัดลมปากามชีบู ไม่มีพัดลมปากาไม่ชีบูไม่มีพัดลมกระไลทายไม่ชีบูไม่มีเก้าอี้กระไลทายไม่ชีบูไม่มีเก้าอี้กระไลทายไม่ชีบ ah ูไม่มีเก้าอี้สบูยไม่ชีบูไม่มีโต๊ะ สบวยแห่มชีบูไม่ ader, มีโตสบวยแห่มชีบูไม่มีโตสาแซมชีบูไม่มีข้าวสารสามชีบูไม่มีข้าวสารสามชีบูไม่มีข้าวสาร